ออกมาแล้วประมาณนี้ ค่ะ
อืมค่ะแล้วห้องครัวล่ะคะ
ง่าย ห้องครัวเนี่ยค่ะ พื้นที่ครัว
ตรงนี้บิวให้ไหมหรือว่าตกแต่งให้ดูเช่นกัน
นะคะ เราจะมีเป็นแค่เคาน์เตอร์ไว้ให้
อ๋อเคาน์เตอร์ครัว
ค่ะแต่อันนี้จะมาบิวตู้แล้วก็ใส่เตาอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
อือฮึ
และอย่างที่เห็นว่าเราจะมีถึง2โซน
อือฮึ
นะคะโซนเตรียมอาหารฝั่งซ้ายนะคะก็คือจะได้มีพื้นที่
อื ม อือฮึ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตรียมอาหาร cooking เลย แล้วก็พื้นที่ล้างด้านนี้
อือฮึ ค่ะ
นะคะ พื้นที่ครัวกว้าง
ก็คือกั้นเป็นสัดส่วนไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
กลิ่นจะได้ไม่ออกไปรบกวนนั่นเนาะ
ใช่ ก็จะเหมือนเป็นครัวไทยผสมกับครัวฝรั่งใช่
ครัวฝรั่งอือฮึ ก็คือจัดมารวมที่เดียวกันเลยอือฮึ
ใช่ค่ะ เพราะปกติที่อื่นก็จะมีครัวไทยก็เป็นครัวไทยไปเลย พื้นที่ก็จะค่อนข้างเล็กแต่ของเราจะเป็นการผสมผสานระหว่างครัวไทยและครัวฝรั่งเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึค่ะแล้วเรื่องวัสดุอะคะเราเน้นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ วัสดุของเราเนี่ยจะเน้นถึงที่คือเป็นเกรด
อืม
A นะคะก็คืออย่างที่พื้นเห็นเนี่ยลูกค้าตามสภาพนี้เลย
อืม ค่ะ
บ้านตัวอย่างคือวัสดุที่ให้เป็นบ้าน
อืมค่ะ
ที่ลูกค้าได้เลยค่ะ
อือฮึค่ะ
เราไม่มีการมาเปลี่ยนวัสดุว่าบ้านตัวอย่างเราเปลี่ยนให้มันดูดีหน่อยอย่างเงี้ยตรงนี้เราให้แบบนี้เลย
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่พื้นก็เป็นไซส์กระเบื้อง60x 60เลย
ก็ไซส์ใหญ่
ใช่แล้วก็คือเข้ามาบ้านก็ค่อนข้างโล่งเพราะใช้โทนสีที่จะออกเป็นสีค่อนข้างสว่างหน่อย
อืมอือฮึ อือฮึก็คือจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะเอออือฮึ
ใช่แบบนี้เลยใช่ค่ะ
ก็ดูโปร่งโล่งนะคะ
ใช่
ก็ความสูงก็ค่อนข้างสูงนะคะคุณสน
แล้วก็ ใช่สเปซฝ้าเราสูงกว่าที่อื่น
อือฮึ
โดยปกติตามมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ2เมตรไม่เกิน2เมตร60
ค่ะ อือฮึ
เราประมาณ2เมตร65อัพ ค่ะบางจุดเกือบถึง2เมตร70เลย
อืมคือ อือฮึ
ค่ะ
ค่ะถัดไปมีห้องนอนด้วยใช่ไหมคุณสน
ได้ อันนี้ที่ความเป็น extra ที่สนบอกนะคะก็คือจะมีพื้นที่เป็นห้องนอนล่าง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อในกรณีที่อย่างที่สนบอกว่ากลุ่มลูกค้าเรามีเป็นครอบครัวใหญ่ด้วย
อือฮึ ใช่อาจจะมีสูงอายุเนาะอือฮึ
บางท่านเนี่ยใช่แล้วก็ลูกโตแล้วบางท่านเนี่ยเขามองว่าเผื่ออนาคต ตัวเองอายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะใช้พื้นที่ห้องข้างล่าง
อือฮึ อือฮึ ข้างล่างก็กว้างนะคะคุณสนอือฮึ
ใช่กว้างเลยเป็นห้องนอนได้จริงๆ
อือฮึ
ค่ะบางที่เขาอาจจะเคลมว่ามีห้องนอนแต่พื้นที่อาจจะไม่พอสำหรับห้องนอนจริงๆแต่นี่อย่างที่เห็นเราสามารถทำได้เลยเป็นห้องนอนจริง
ค่ะอือฮึ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็มีห้องน้ำให้เรียบร้อยชั้นล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะข้างล่างก็มีห้องน้ำ
อือฮึ
นะคะมีพื้นที่สำหรับอาบน้ำด้วยเพราะรองรับห้องนอนล่าง
อือฮึ
คือเราคิดไว้พร้อมหมดแล้วในเมื่อมีห้องนอนล่างก็ต้องมีพื้นที่อาบน้ำค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ แล้วที่นี่การรักษาความปลอดภัยเราเน้นมากน้อยแค่ไหนอะคะ
โอ้ตรงนี้จะมีรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลยแล้วก็จะมีการแลกบัตรในกรณีที่
อือฮึ
เปิดเป็นทางการละลูกค้าเริ่มเข้าอยู่
อือฮึ
ก็จะเต็มหลูปในเรื่องของการ ความปลอดภัยก็จะมีลูกค้าที่เข้ามาก็จะมีการแลกบัตรแล้วก็มีประทับตาของประจำบ้านแลกให้คืนไป
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการตรวจลาดตระเวนตลอด
อือฮึโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันดีกว่า
ค่ะ ได้เดี๋ยวเรามาดูชั้น 2นะคะก็จะเจออีกหนึ่งเอ็กตร้าที่สนบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ถ้าไซส์นี้เนี่ยสังเกตเลยบันไดค่อนข้างใหญ่
เออก็
ใช่ กว้างแล้วก็โชว์บันไดด้วยคือห่ลังนี้จะมันค่อนข้าง
ใช
grand เพราะว่าปกติถ้าบ้านที่
อือฮึ
มีบันไดโชว์ตรงกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไซส์10
ค่ะ
ล้านขึ้นไป
อือฮึ
แต่นี้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ในโดยที่ราคายังไม่ถึง
ใช่ เพราะว่าเดินคู่ได้เลยสองคนใช่อือฮึ
เดินคู่ได้ใช่ค่ะ นี่คือหนึ่งอีก extra ที่ส่วนบอกนะคะ
อ๋ อ อือฮึ
คือลูกค้าสามารถใช้พื้นที่ส่วนกลาง
ค่ะ
ตรงนี้เพราะเรามองเห็นในเรื่องของความเป็นสังคม
อือฮึ
ครอบครัวนะคะ ก็คือถ้าหากทุกคนเข้าห้องกันหมด
ค่ะ
ตรงเนี้ย ก็คือมันความเป็นครอบครัวอาจจะน้อยลง เรามองว่าเรามีพื้นที่ตรงนี้ไว้
อือฮึ อือฮึ
เผื่อที่ลูกค้าจะได้มีความเป็นครอบครัวได้พบปะสังสรรค์กันก่อนที่จะเข้าห้องนอน ดูทีวีด้วยกันพ่อแม่ลูก
ก็คือกลางวันอาจจะอยู่ด้านล่างพอค่ำนิด่นึงอาจจะขึ้นมาอยู่บนอือฮึ
ใช ก็มาอยู่ข้างบนใช่ค่ะ ค่ะแล้วนี้เราดูห้องนอนใหญ่ก่อนดีกว่าค่ะ
ถัดไป ก็โอเคค่ะ
ห้องนอนใหญ่เรามีพื้นที่
โอ้โหกว้างนะคะอือฮึค่ะ
extra อีกเหมือนกันใช่ สามารถทำเป็น walk-in closet ได้เลยค่ะ
อือฮึ
แล้วพื้นที่ห้องนอนค่อนข้างกว้างใส่เตียง king size ได้เลย
อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีมุมระเบียง
อือฮึ
ที่เรายังสามารถ
ออกไปนั่งเล่นชมวิว่เนาะ
รับใช ค่ะ
ค่ะ
ปกติถ้าสามารถวางเป็นชุดจิบกาแฟอย่างเงี้ยได้ด้านนอกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็รับบรรยากาศสังเกตว่ามุมค่อนข้างดี โชว์สโมสร่เลยนะคะ
ใช
มุมนี้ลูกค้าชอบมาก
นั่งชมวิวนะคะคุณสนอือฮึ
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่มุมที่เป็น
แล้ว
walk-in closet ที่สนบอก
เด่นๆของเรา ยังไงคะคุณสน
แต่ตรงนี้เราเปิดโล่งไว้ให้ดูก่อนนะคะซึ่งจริงๆสามารถกั้นโซน
อือฮึ ค่ะ เรากั้น
แยกเป็นโซนแต่งตัวได้เลยใช่ค่ะ
ปิด ปิด เป็นประตูบานเลื่อนก็ได้เนาะ
เป็นบานสไลด์ได้ใช่ค่ะ เพราะตรงนี้เนี่ยอย่างที่เห็นตู้ค่อนข้างเป็นตัว
ว่า
L ตู้ใหญ่ได้เลย
อือฮึ
เพราะบางที walk in ก็แค่เป็นซอกเล็กๆแต่นี้ของเราเป็นเหมือนอีกหนึ่งห้อง
อือฮึ
นะคะ ถ้ากั้น built in เป็น walk in เนี่ยสวยเลยนะคะ แล้วก็มีห้องนอนใหญ่ห้องน้ำในตัว
อ๋อมีห้องน้ำให้ในตัว
ค่ะ ใช่
ที่นี่มีกี่ห้องน้ำนะโทษทีอือฮึ
ฟังก์ชันหลังนี้จะเป็น
ค่ะ
3 ห้องน้ำข้างบนจะเป็น 2 ห้องน้ำค่ะ
อืมก็มีสี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือ
อันนี้ก็กว้างอือฮึ
ห้องนอนใหญ่ใช้ห้องน้ำในตัว ก็มีพื้นที่แยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกัน
อือฮึค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องถัด
เดี๋ยวเราไปดูห้องเด็กๆอีก 2 ห้องนะคะ
อือฮึ เผื่อมีคุณลูก
ใช่
อืม
นะคะ อันนี้ที่สันบอกห้องน้ำค่ะ
อ๋อ
ชั้นบนจะมี2ห้องน้ำ
ก็คือ
ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำของ
ลูกๆใช่ไหมคะอือฮึ
ใช่ค่ะ2 ห้อง
อ๋อทำห้องน้ำติดก็คือติดฝั่งของคุณแม่
ก็ไม่เล็ก ใช่ใช่ค่ะห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างเลย เพราะเรามองว่าได้ใช้ประโยชน์2ห้อง
อือฮึค่ะ
นะคะ ส่วนนี้ดูห้องขนาดห้องลูกดูว่าเตียงเราสามารถใส่เป็น5ฟุตได้เลย
อือฮึ ค่ะ
นะคะ ปกติเนี่ยส่วนใหญ่ห้องเด็กๆจะเป็นแค่เตียง3ฟุตครึ่ง
อื
ใช่อันนี้คือเรามองว่าเหมือนลูกค้ามี2ห้องนอนใหญ่
ม
อย่างที่บอกคือกลุ่มลูกค้าถ้าลูกโต
ค่ะ
เด็กจะเริ่มรู้สึกว่าอยากมีความเป็นส่วนตัวในห้องมากขึ้นเนี่ยค่ะคือมีห้องใหญ่แล้วเขาก็มีระเบียงด้วยนะคะ
อือฮึ
คือเหมือนกับว่าห้องใหญ่2ห้องมีระเบียงทั้ง2ห้อง
อือฮึ
ฟังก์ชันหลังนี้ค่อนข้างลงตัวเลย
เพราะบางครอบครัวอาจจะมีลูกหลายคนก็อาจจะ
ใช่
นอนสองคนห้องก็ได้
ได้เลยใช่ค่ะ
อืมค่ะ
นะ
ส่วนตู้นี่ก็
อันนี้เป็นงาน built-in
ให้ไหม built-in อันนี้เราไม่ได้ให้
ใช่ค่ะ ไม่มีจะเป็นห้องโล่งค่ะ
แค่
แต่ว่าพวกวัสดุพื้นอะไรแบบนี้เลย
ทำให้ลูกค้าดูตัวอย่าง อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันดีกว่าค่ะคุณสน
ห้องน้ำใช่ค่ะ
อืมอันนี้อีกหนึ่งห้อง
นี่ อีกหนึ่งห้องเห็นไหมคะก็เป็นเตียงไซส์ใหญ่อีกเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
ค่ะซึ่งจริงๆถ้าเป็นเด็กเล็กเขาอาจจะเปลี่ยนปรับเป็น3 ฟุตครึ่งก็ได้ห้องก็จะกว้างขึ้นแต่เราจะมองให้เห็นทำให้เห็นเลยว่าใส่ไซส์ใหญ่ได้
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับดูทีวีค่ะ
อ๋อก็สามารถ
ของห้องนี้ใช่
ตั้งตรงนี้ได้
นะคะ
เดี๋ยวถามนิดนึง
ค่ะ
บ้านสไตล์นี้หรือว่าในย่านเนี้ยมีเยอะไหมคะที่เป็นบ้านเดี่ยว
บ้านเดี่ยวโซนนี้เยอะแต่เท่าที่ลูกค้าพูดถึงนะคะ
อือฮึ อือฮึ
คือเขามองเรื่องทำเล
อือฮึ
ของเราเนี่ยค่อนข้างดีที่สุด
อือฮึ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยในราคาใกล้เคียงกันเนี่ยทำเลจะเข้าซอยไปไม่ต่ำกว่า 1-2 กิโล
อืมใช่
แต่ของเราคือติดถนนใหญ่เลยนะคะ
ตรงนี้อือฮึ
แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณกม. 10 ขึ้นไปละ
อือฮึ
ของเราแค่กม. 1
ใช่เพราะ
เนี่ยค่ะ
แยกมานิดนึงเมื่อกี้
ใช่
พี่ก็ขับมานิดเดียวเอาเจอกลับรถอันแรกเลยอือฮึ
ใช่ใกล้เลย ใช่แล้วก็อีกถ้าอีกโซนหนึ่งก็โซนทำเลบางนาตราดแต่ราคาก็ไม่ใช่ราคานี้
อือฮึ ก็คือจะแพงไปอีก
ใช่แพงไปเลยเพราะนั่นคือติดเส้นบางนาตราดแต่ถามว่าลูกค้าเข้ามาอีกนิดเดียวเราก็ติดบางนาตราดแค่1
อือฮึ อือฮึ
กิโล
อือฮึ
เราได้ในราคาที่เป็นโซนนี้
อือฮึ
เนี่ยเราค่อนข้างคุ้ม
เห็นคุณส่วนบอกว่าลูกค้าโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่อนข้างมาชมเยอะ
ค่ะ อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าที่มาชม
ค่ะ
เขาชอบอะไรของเรามากที่สุดเคยได้ลองถามลูกค้าไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยลูกค้าพูดเลย
อือฮึ อือฮึ
สิ่งแรกที่เข้ามาอย่างที่สนบอกคือสโมสร เข้ามาเห็นความกว้างโล่งแล้วก็ใหญ่แล้วก็เป็นดีไซน์ที่คือเห็นเลยคือตอนนี้อย่างที่สนบอกคือเรามีเปิดทิติวนนท์ด้วยใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เขาเกิดคือแบรนด์ของเราคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น
เออใช่ใช่
image เลยว่าเฮ้ยเข้ามานี่คือ Golden Land
อือฮึ
นี่คือสิ่งแรกที่เห็นของบางนากิ่งแก้วแล้วก็อีกที่ลูกค้าพูดถึงทุกคนเลยคือฟังก์ชัน
อือฮึ อือฮึ
เข้ามาปุ๊บโอ๊ยทำไมบ้านใหญ่จัง
อื
โอ้ยราคานี้เองเหรอทำไมโอ้ยมีห้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อือฮึ อือฮึ
ก็จะแบบนี้สิ่งที่ลูกค้าชอบแล้วก็เนี่ยแค่เปิดให้ลูกค้าชมแค่
อือฮึ
2-3 อาทิตย์มีลูกค้าเริ่มบอกต่อละ
อืม
มาด้วยสื่อที่เพื่อนแนะนำ
อือฮึ
นะคะแสดงว่านี่คือสิ่งที่ลูกค้าตอบรับค่อนข้างดี
อือฮึก็คือเป็นการบอกปากต่อปาก
ใช่ปากต่อปากว่ามาดูโครงการนี้หรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
โดยยังเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าแวะ เกือบ100ราย นี่3 อาทิตย์ที่ผ่านมาละ
อืมก็เยอะ อือฮึ
เฉลี่ยก็ 70-80 เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้จะเป็นพนักงานเอกชนด้วยก็เลยส่วนใหญ่จะ walk เยอะช่วงเสาร์อาทิตย์
อือฮึ อืม
ก็โดยปกติถ้าโครงการใหม่ๆเนี่ย
อือฮึ
จะแวะเยอะแค่ช่วงวันเปิด
อือฮึ
แต่นี่เปิดมา3อาทิตย์ละเสาร์อาทิตย์ก็ยังแวะเฉลี่ยประมาณนี้อยู่เลย
อือฮึส่วนใหญ่ลูกค้าเดิมๆที่เป็น ลูกค้าของเรา Golden Land
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาถ้านึกถึง Golden Land ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงอะไรคะ
Golden Land ใช่ไหมคะ
ใช่ลูกค้าจะติดใจอะไรมากที่สุด
ตอนนี้เนี่ยคือต้องบอกเลย Golden Land ลูกค้ารู้สึกว่าเป็นบ้านใหญ่
อื
เพราะเดิมแบรนด์เดิมคือ
ม
Golden Land ทำบ้าน10ล้าน
อื อือฮึ
ลูกค้าโหเข้ามาบ้านต้องใหญ่แล้วเขาซื้อไม่ไหวนั่นคือสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกก่อน
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าพอเอ้ยมาเปิดโซนนี้เอ้ยเรามาดูเอ้ยมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดใช่เพราะนี่คือเขามองว่าตลาดที่มันเริ่มเปลี่ยน
มาดูราคาไม่ใช่อือฮึ อือฮึ
ก็เลยมีในเมื่อลูกค้าสนใจเราเราก็มีปรับ segment ของลูก
อือฮึ อืม
เรื่องแบบบ้านราคาบ้านนะคะ
อือฮึ ก็คือต่ำลงมานิดนึงก็คือลูกค้าระดับปานกลางสามารถจับต้องได้อือฮึ
ใช่ แล้วก็ลูกค้าสามารถ ใช่ ใช่ลูกค้าสามารถซื้อ Golden Land ได้
อือฮึค่ะก็คือไม่ได้สูงอย่าง
ค่ะ ใช่ไม่ได้สูงอย่างเดียวใช่แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของราคาสูงต้องมีอะไรหนึ่งความสวยงามของโครงการ
สมัยก่อนอือฮึ อือฮึ
เราก็ยังมีให้อยู่
อือฮึ
ในราคาบ้านที่ยังไม่ถึง10ล้านสโมสรเราก็ยังให้
อือฮึ
นะคะแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางอันนี้ที่เรายังมีอยู่
ค่ะ อือฮึแล้วพอจะบอกได้ไหมคะว่าในวัน presale
ค่ะ
เราจะมีแคมเปญหรือส่วนลดอะไรวันนั้นหรือว่าตอนนี้ยังไม่ได้กำหนด
โอ้ ถ้าอะไรแน่นอนนี้ยังบอกไม่ได้อันนี้ต้องขออุบไว้ก่อนลูกค้าต้องรอแต่ว่าถามว่าพิเศษจริงๆ
อืม อือฮึ อือฮึ
ลูกค้าจองวันงานอีกวันหนึ่งถ้าล็อตนี้หมดลูกค้าได้กำไรทันที
อืม
เพราะราคาเปลี่ยนทันที
ใช่เพราะ
เพราะว่าจะเปิดเฉพาะ2วันนี้แล้วก็หมดล็อตนี้ก็คือหมดราคานี้เลย
อือฮึ อือฮึ
ต้องบอกว่าพิเศษจริง
พอหลังจาก presale แล้ว
ๆราคามา
คือรับรองปรับราคาขึ้นแน่นอน
ลูกค้าได้กำไรภายใน2วัน
อือฮึ
<laughs> ค่ะ เปลี่ยนแน่นอน
ถ้าลูกค้า มาดูเราเยอะขนาดนี้
ค่ะ
2 วันนี้น่าจะหมดหรือเปล่าแค่เพราะของเราแค่100 กว่ายูนิตเอง
โอ้ตอนนี้กังวล <laughs> แต่ว่าอาจจะเปิดไม่ทั้งหมดทั้งโครงการอาจจะเปิดแค่ล็อตเดียวดูในเรื่องของงานก่อสร้างด้วย
<laughs> อ๋อก็คือขาย อือฮึ
ก็คืออาจจะเดี๋ยวต้องรอสรุปทางการตลาดแล้วก็เขาก็คงโคกับงานก่อสร้างอีกครั้งหนึ่งว่า
อือฮึ อือฮึ
ล็อตที่สามารถเปิดและสามารถโอนได้เขาจะเปิดมากี่ยูนิต
อือฮึ อือฮึอืมเดี๋ยว
ค่ะ อาจจะแค่ครึ่งหนึ่งก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่ถามไม่ทราบว่าน้องสนพอทราบที่นี่พอ มีปัญหาเรื่องแรงงานไหมเพราะว่าปกติทุกที่เรื่องการก่อสร้างค่อนข้างขาดแคลน
ตอนก็มีบ้างเขาแต่ว่าเขาก็วางแผนไว้หมดแล้วอย่างเช่นเปลี่ยนตัวงานก่อสร้างที่จากเป็นก่อฉาบคอนเวนต์ก็จะเป็น
ของเรา อือฮึ อือฮึ อือฮึ
prefab อันนี้ก็เป็นการแก้ไขเรื่องของแรงงานไปแล้วบางส่วน
อือฮึ อือฮึ
และอย่างหนึ่งทางส่วนกลางเขาก็มีการวางแผนว่าก่อนที่จะเปิดโครงการก็มีการจัดหาแรงงานมาแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยทำให้เราอาจจะเจอปัญหาน้อยกว่าคนอื่นเพราะเนื่องจากมีการวางแผนปรับไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
อันนี้เราสร้างเสร็จก่อนขายหรือว่าไงคะเห็นว่าจะเปิดอาจจะเปิดแค่ประมาณครึ่งหนึ่ง
จริงๆคอนเซ็ปต์คือสร้างเสร็จก่อนขายแต่อาจจะมีช่วงแรกถ้าได้รับการตอบรับค่อนข้างดีอาจจะมีผ่อนดาวแค่ช่วงหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
แต่ก็คือจะ
อืม
fix เลยว่าจะจบเมื่อไหร่เนี่ยค่ะแต่ไม่ได้เปิดไหลไปตลอดว่าลูกค้าอยากได้แปลงไหนแล้วก็เป็นกึ่งสั่งสร้างอันนั้นไม่มี
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ค่ะก็คือคอนเซปต์ส่งมอบบ้านตามมาตรฐานแต่อาจจะมี limit ว่าถ้าได้รับการตอบรับ
อือฮึ
เยอะอาจจะมีบางหลังแค่นั้นเอง
อือฮึ
ค่ะ
โอเคสุดท้ายอยากให้
ค่ะ
คุณสนเชิญชวนหรือว่าอะไร ลูกค้า
ค่ะ
ว่ามาซื้อกับเรามั่นใจได้ยังไงรวมถึงเราจะเปิดมีการเปิด presale
ค่ะก็ ยังไงนะคะ ลูกค้าถ้าอยู่สนใจบ้านเดี่ยวตอนนี้นะคะ ราคาพิเศษทำเลดีต้องลองเข้ามาชมโครงการเราก่อน แล้วท่านก็จะได้รู้ว่าโครงการเรามีดีตรงไหนเอ็กตร้าที่สนบอกคืออะไร แล้วคุณก็จะรับรองว่าคุณได้สิ่งที่คุ้มแน่นอนค่ะ
อือฮึแล้วถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเยี่ยมชมสามารถดูได้ทางไหนหรือสอบถามได้ทางไหนบ้างคะคุณ
ตอนนี้สามารถเข้าดูทางเว็บไซต์ได้เลยทั้ง Golden Land และ
อือฮึ
Golden Land Resident นะคะ
อือฮึ
แล้วลูกค้าตอนนี้ถ้าเข้าในเว็บไซต์เนี่ยสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษในวันงานด้วยนะคะ บ้านเดี่ยวเนี่ยได้รับส่วนลดทันทีเลย 20,000 บาท บ้านแฝดได้รับส่วนลดอีก
อืม
10,000 บาทนะคะ
อือฮึ
นี่คือพิเศษจากวันงานอีก
อ
นะคะยังไงอย่าลืมรีบลงไปลงทะเบียนค่ะ
ืม อือฮึ คือจัดให้พิเศษทางนั้นเลย
พิเศษอีกใช่ค่ะ
อือฮึค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะคะโครงการ Golden Village ก็ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้ดีทีเดียวค่ะและวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณสนนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและวันนี้รายการเปิดโลกอสังหาก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ